เรื่องราวที่จะนำทุกท่านไปร่วมรับชมรับฟังกันในตอนนี้ ชื่อเรื่อง บ้านเช่าท้ายซอย ขอนำทุกท่านไปยังดินแดนที่ราบสูง ชุมชนเล็กๆ ชื่อหมู่บ้านกกอก นางสาววิภาวี หรือครูวิ สาวน้อยผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นข้าราชการครูตั้งแต่วัยเด็ก ได้เห็นผลแห่งความพยายามของตนเอง เมื่อเธอสามารถสอบบรรจุเข้ารับราชการครูได้เป็นผลสำเร็จ และเธอได้รับการบรรจุลงที่โรงเรียนบ้านกกอก โรงเรียนชุมชนขนาดเล็ก ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านแถบชนบท ที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนาและขุนเขา การเดินทางมาถึงโรงเรียนบ้านกกอกในวันรายงานตัวครั้งแรก เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำเป็นอย่างยิ่ง ญาติผู้ใหญ่พร้อมเพื่อนฝูงเดินทางมาส่งคุณครูวิภาวีกันอย่างเนืองแน่น พร้อมกับคำอวยพรและความหวังดี โรงเรียนบ้านกกอกนั้นแม้จะมีขนาดเล็ก แต่ก็อบอุ่นด้วยรอยยิ้มของเด็กๆในชนบท และความผูกพันของชุมชนในหมู่บ้าน อาคารเรียนเก่าแก่แต่ก็ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อย สนามเด็กเล่นกว้างขวางเหมาะแก่การทำกิจกรรมกลางแจ้ง บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบและเป็นธรรมชาติยิ่ง หลังจากคุณครูวิภาวีทำความรู้จักกับคุณครูท่านอื่นๆ ซึ่งประจำอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้แล้ว การเยี่ยมชมโรงเรียนของเธอก็ผ่านพ้นไปโดยเรียบร้อย วิภาวีได้เดินทางไปยังบ้านเช่าหลังหนึ่ง ที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกอกได้ติดต่อประสานงานเอาไว้ให้ บ้านเช่าหลังนี้ตั้งอยู่ท้ายซอยของหมู่บ้านกกอก เป็นบ้านไม้เก่าแก่หลังใหญ่ มีรั้วล้อมรอบขอบชิด บรรยากาศดูเงียบเหงาและขลังเล็กน้อย แต่ก็มีเสน่ห์ในแบบบ้านในชุมชนชนบท ภายในบ้านเช่าหลังนี้ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ แต่ก็ดูสะอาดเรียบร้อย ห้องนอนของวิภาวีอยู่ชั้นที่สองซึ่งเป็นชั้นบนสุด มีหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นทิวทัศน์ของหมู่บ้านได้อย่างชัดเจน เจ้าของบ้านหลังนี้เป็นชายวัยหกสิบปีเศษ ชื่อลุงสมาน และเธอมีภรรยา ชื่อป้าสร้อย ทั้งสองเป็นเจ้าของบ้านที่ออกมาต้อนรับขับสู้คุณครูวิภาวีเป็นอย่างดี ในวันแรกที่เธอย้ายเข้าอยู่ ในเช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆในยามเช้าสาดส่องเข้ามากระทบใบหน้าของคุณครูวิภาวี เธอค่อยๆลืมตาขึ้น มองไปรอบๆห้องนอนที่ยังไม่คุ้นเคย ในบ้านเช่าหลังเก่าแห่งนี้ กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นผงเบาๆลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ หลังจากที่เธออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ วิภาวีก็เดินไปยังห้องน้ำเพื่อแปรงฟัน ในระหว่างที่กำลังแปรงฟันอยู่นั้น สายตาของครูวิก็เหลือบไปเห็นรอยเปื้อนสีแดงจางๆ ติดอยู่บนผนังห้องน้ำ เธอหยุดชะงักเล็กน้อย ก่อนจะพยายามไม่ใส่ใจมากนัก พลางคิดในใจว่าคงเป็นรอยเลือดของสัตว์เลี้ยงหรืออาจจะเป็นรอยเปื้อนจากการทำอาหารของผู้เช่าคนก่อนๆก็เป็นได้ ช่วงสายวิภาวีเดินทางออกจากบ้านเช่า เพื่อไปยังโรงเรียนบ้านกกอกด้วยรถจักรยานยนต์สีแดงคันเก่าของเธอ ระหว่างทางเธออดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ บ้านเรือนส่วนใหญ่ของชุมชนบ้านกกอกเป็นบ้านไม้เก่าๆ สลับกับสวนผักหลังบ้าน บ้านเช่าของเธอนั้นตั้งอยู่ท้ายซอย เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เงียบสงบ แต่ก็ดูโดดเดี่ยวยิ่งนัก หลังจากเสร็จภารกิจการทำงานที่โรงเรียนในวันแรก เธอก็กลับถึงบ้านในช่วงเย็น คุณครูวิภาวีรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงาน เธอเดินเข้าไปในบ้าน เปิดประตูห้องนอนแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนบนเตียง ก่อนที่จะหลับไปอย่างรวดเร็ว ในค่ำคืนนั้น วิภาวีฝันเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง เดินวนเวียนอยู่ภายในบ้านเช่า เธอรู้สึกถึงความเย็นเยือก และความหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก จึงรีบตื่นขึ้นมาเปิดไฟ ก่อนที่จะสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อให้จิตใจนั้นสงบเยือกเย็น รุ่งเช้าวันต่อมา วิภาวีตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สบายใจนัก เธอเดินสำรวจรอบบ้านอีกครั้ง และพบว่ามีร่องรอยบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เช่น ถ้วยชามเก่าๆที่วางอยู่ในตู้ หรือรอยเปื้อนสีแดงบนประตูห้องนอนของเธอ เธอเริ่มรู้สึกว่าบ้านเช่าหลังนี้อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ซ่อนอยู่ บ้านเช่าหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ มีรั้วไม้ล้อมรอบ ด้านหลังบ้านมีสวนผลไม้ที่รกทึบ และมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นให้ร่มเงา ด้านข้างบ้านติดกับผู้เป็นเจ้าของ คือบ้านของลุงสมานและป้าสร้อย เจ้าของบ้านเช่าที่อัธยาศัยดีและใจดีเสมอ ลุงสมานและป้าสร้อยอาศัยอยู่กันสองคน ไม่มีลูกหลาน และทั้งสองก็ประกอบอาชีพทำนา เป็นอาชีพหลัก วิภาวีสังเกตเห็นว่าบ้านของลุงสมานและป้าสร้อยนั้นค่อนข้างเงียบสงบ ไม่ค่อยจะมีเพื่อนบ้านคนอื่นมาเยี่ยมเยือนบ่อยนัก เธอเคยถามลุงสมานเกี่ยวกับผู้เช่าคนก่อนๆ แต่ลุงสมานก็เล่าให้ฟังเพียงเล็กน้อยว่า ผู้เช่าคนก่อนที่ครูวิภาวีจะมาเช่าต่อนั้น เป็นชายหนุ่มที่ย้ายออกไปเมื่อไม่นานมานี้ ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของวิภาวี เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับบ้านเช่าหลังนี้ และผู้คนรอบข้าง ความสงสัยในใจของวิภาวีนั้น เริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ หลังจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นวันหยุดของเธอ วิภาวีตัดสินใจจะออกไปซื้อของใช้ส่วนตัวในตัวอำเภอ ก่อนที่จะออกจากบ้าน ลุงสมานและป้าสร้อยก็ออกมาต้อนรับขับสู้ พร้อมกับถามไถ่สารทุกข์สุขดิบตามประสา วิภาวีใช้โอกาสนี้ ถามถึงผู้เช่าคนก่อนอีกครั้ง ลุงสมานและป้าสร้อยคะ ผู้เช่าคนก่อนย้ายออกไปนานแล้วใช่ไหมคะ วิภาวีถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร ฝ่ายลุงสมานและป้าสร้อยก็แลกสายตากันเล็กน้อย ก่อนที่ลุงสมานจะตอบว่า ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะครับ เขาเป็นเซลล์ขายของ ย้ายไปทำงานที่จังหวัดอื่นนะครับ คำตอบของลุงสมานทำให้วิภาวีรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เพราะว่าเมื่อวานนี้ เธอได้ยินจากป้ามนเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านบอกว่า ผู้เช่าคนก่อนเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่มารับจ้างขายของอยู่ในตลาด หลังจากซื้อของเสร็จ วิภาวีแวะไปที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวของป้ามนอีกครั้ง เพื่อสอบถามเรื่องราวเพิ่มเติม ป้ามนเล่าให้ฟังว่า เคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าบ้านหลังนั้น และมักจะเห็นเธอเดินออกไปที่ตลาดอยู่เป็นประจำ แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันมากนัก ความขัดแย้งในคำให้การของลุงสมานและป้ามนทำให้คุณครูวิภาวียิ่งสงสัยมากขึ้น เธอตัดสินใจกลับไปสำรวจบ้านเช่าที่เธอเช่าอยู่อีกครั้ง คราวนี้เธอเดินไปรอบๆบ้านอย่างละเอียด ด้านหลังของบ้านเช่ามีโรงไม้เก่าๆ ที่ลุงสมานใช้เก็บเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ วิภาวีแอบมองเข้าไปในโรงไม้ และพบว่ามีกล่องกระดาษและลังไม้เก่าๆวางซ้อนกันอยู่หลายกล่อง นอกจากนี้ เธอยังเห็นเสื้อผ้าของผู้หญิงแขวนอยู่บนตะขอเก่าๆด้วย ขณะที่ครูวิกำลังสนใจสิ่งของเหล่านั้นอยู่ ลุงสมานก็เดินเข้ามาพอดี ใบหน้าของลุงสมานเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเมื่อเห็นวิภาวีอยู่ภายในโรงไม้ ที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ ห้ามเข้ามา ลุงสมานตะคอกเสียงดัง ครูวิภาวีตกใจ เธอรีบขอโทษลุงสมานและรีบเดินออกจากโรงไม้ ด้วยความรู้สึกผิดหวังและกลัวเล็กน้อย เมื่อกลับเข้ามาภายในบ้าน ครูวิรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เธอได้ตัดสินใจโทรหาครูน้ำฝน เพื่อนร่วมงานที่โรงเรียนบ้านกกอกของเธอ เพื่อขอคำปรึกษา ครูน้ำฝนแนะนำให้เธอติดต่อกับตำรวจ พร้อมกันนั้น ครูน้ำฝนยังให้เบอร์โทรของนายตำรวจคนหนึ่ง ซึ่งครูน้ำฝนรู้จัก หลังจากวางสายจากครูน้ำฝน วิภาวีก็ตัดสินใจโทรหา ร้อยตำรวจตรีคมสัน รองสารวัตรประจำโรงพักตำบลกกอก เพื่อขอให้ช่วยสืบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น สวัสดีครับคุณครู มีอะไรให้ผมช่วยเหลือบ้างครับ เสียงของผู้หมวดคมสันดังขึ้นทางโทรศัพท์ วิภาวีเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ร้อยตำรวจตรีคมฝันฟังอย่างละเอียด ผู้หมวดคมสันก็รับฟังอย่างตั้งใจ ก่อนที่จะบอกให้วิภาวีใจเย็นๆ และบอกว่าหากมีเวลาเขาจะมาตรวจสอบพื้นที่แถบนี้ในวันพรุ่งนี้ วิภาวีวางสายโทรศัพท์ และเอนตัวลงนอนบนเตียง เธอรู้สึกเหนื่อยล้าและสับสน แต่เธอก็ตั้งใจที่จะไขปริศนาของบ้านเช่าหลังนี้ให้ได้ ในวันพรุ่งนี้ ครูวิภาวีได้นัดพบกับร้อยตำรวจตรีคมสันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง รุ่งเช้าวันใหม่ที่แดดอ่อนๆสาดส่องลงมา วิภาวีได้นัดพบกับร้อยตำรวจตรีคมสันที่ร้านกาแฟเล็กๆในตัวอำเภอ ทั้งคู่พูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติ ทั้งสองอายุไล่เรียกกันทำให้การพูดคุยเป็นไปอย่างราบรื่น ผู้หมวดคมสันเล่าให้ฟังว่า เขาเป็นคนพื้นที่นี้ และมีความผูกพันกับหมู่บ้านกกอกเป็นอย่างมาก หลังจากที่เรียนจบจากโรงเรียนเตรียมทหาร และเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ จนกระทั่งจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อย หมวดคมสันก็อาสาที่จะกลับมาทำงาน ที่โรงพักตำบลกกอก พื้นที่ที่เขาเติบโตขึ้นมาเมื่อวัยเด็ก วิภาวีตั้งใจฟังเรื่องราวของร้อยตำรวจตรีคมสันเป็นอย่างยิ่ง ผู้หมวดคมสันตั้งใจที่จะสืบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจัง คุณครูครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะรีบหาเบาะแสให้เร็วที่สุด ร้อยตำรวจตรีคมสันกล่าวอย่างมั่นใจ ขอบคุณมากค่ะ ผู้หมวด วิภาวีตอบรับด้วยความซาบซึ้ง หลังจากที่ผู้หมวดคมสันและครูวิภาวีแยกจากกันในวันนั้น ผู้หมวดคมสันก็เริ่มต้นสืบสวน โดยเขาเริ่มจากการสอบถามข้อมูลจากป้ามน เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นคนที่รู้จักกับหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ซึ่งเคยมาเช่าบ้านพักหลังเดียวกับที่ครูวิภาวีเช่าอยู่ ผู้หญิงวัยกลางคนที่ทำงานรับจ้างในตลาด ชื่อนางอ้อย เขาได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า นางอ้อยเป็นคนต่างถิ่นที่หายตัวไปอย่างปริศนา และไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน นอกจากนี้ ร้อยตำรวจตรีคมสันยังได้ไปสอบถามข้อมูลจากเจ้าของร้านขายของในตลาดที่นางอ้อยเคยทำงานอยู่ และสามารถตามหาเบอร์โทรศัพท์ของนางอ้อยได้ จากเบอร์โทรศัพท์ที่ได้นี้ ผู้หมวดคมสันก็ใช้เวลาไม่นานนัก เขาก็สามารถสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านเกิดของนางอ้อย และผู้หมวดคมสันสามารถติดต่อญาติของนางอ้อยได้ ญาติของนางอ้อยให้ข้อมูลว่าทางญาติก็ไม่สามารถติดต่อนางอ้อยได้เช่นกัน ขณะเดียวกัน คุณครูวิภาวียังใช้ชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างปกติ แต่เธอก็อดที่จะสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างไม่ได้ เช่นเสื้อผ้าของผู้หญิงวัยกลางคนที่เธอพบในโรงไม้ของลุงสมาน ซึ่งไม่น่าจะเป็นของป้าสร้อย และเรื่องราวที่ป้ามนเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเงินก้อนโตที่ลุงสมานและป้าสร้อยนำมาใช้หนี้กองทุนหมู่บ้าน เป็นเงินเกือบห้าหมื่นบาท ในวันหนึ่ง ขณะที่วิภาวีกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านของป้ามน ป้ามนก็เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้ฟังว่า คุณครูรู้ไหมว่าลุงสมานกับป้าสร้อยเนี่ยมีเงินเก็บเยอะมากเลยนะ ปีนี้แกเอาเงินมาใช้หนี้กองทุนหมู่บ้านถึงห้าหมื่นบาทเชียว ป้ามนกล่าวด้วยน้ำเสียงแปลกใจ เมื่อได้ยินดังนั้น วิภาวีก็รู้สึกแปลกใจอยู่ เธอได้โทรศัพท์ไปบอกร้อยตำรวจตรีคมสันถึงเรื่องราวดังกล่าวในทันที หมวดคะ หนูมีเรื่องสำคัญจะบอก วิภาวีกล่าวด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ ผู้หมวดคมสันฟังเรื่องราวที่วิภาวีเล่าให้ฟังอย่างตั้งใจ แล้วกล่าวว่า ขอบคุณมากนะครับคุณครู ข้อมูลนี้มีประโยชน์มากเลย วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ วิภาวีสังเกตเห็นว่าลุงสมานและป้าสร้อย มีท่าทีที่แปลกไป พวกเขาดูเริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น และไม่ค่อยออกมาพูดคุยกับวิภาวีเหมือนเมื่อก่อน ในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา วิภาวีสังเกตเห็นว่า ลุงสมานและป้าสร้อยออกไปทำนาตั้งแต่รุ่งเช้า และยังไม่กลับเข้ามาบ้าน วิภาวีจึงตัดสินใจที่จะทำบางอย่างที่เธอวางแผนไว้นานมาแล้ว เธอแอบมองดูบ้านของลุงสมานและป้าสร้อยจากรอยแตกของหน้าต่าง และเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะเข้าไปสำรวจโลงไม้หลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ครูวิภาวีมั่นใจว่าลุงสมานและป้าสร้อยออกไปจากบ้านแล้ว วิภาวีก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจโลงไม้หลังเก่าตามแผนที่เธอวางไว้ เธอค่อยๆผลักประตูไม้ผุๆออกและเดินเข้าไปภายใน โรงไม้ค่อนข้างมืดและอับชื้น กลิ่นไม้ผุและฝุ่นจับจมูกเบาๆของเธอ วิภาวีใช้โทรศัพท์มือถือส่องไฟไปรอบๆ ภายในโรงไม้มีกล่องกระดาษและลังไม้เก่าๆวางซ้อนกันอยู่อย่างมากมาย วิภาวีแอบเปิดกล่องเหล่านั้นออกมาทีละกล่อง และพบว่าภายในบรรจุเสื้อผ้า เครื่องประดับ และของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงหลายชิ้น เธอรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เมื่อนึกถึงเรื่องราวที่ป้ามนเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการหายตัวไปของนางอ้อย วิภาวีเดินสำรวจไปรอบๆโรงไม้ จนมาถึงมุมหนึ่งที่มืดที่สุด เธอใช้ไฟฉายส่องไปก็พบร่องรอยการเผาไหม้ของเศษเสื้อผ้า และมีหลุมขนาดใหญ่อยู่หลุมหนึ่ง ห่างออกไปจากโรงไม้แห่งนั้นพอสมควร วิภาวีไม่รอช้า เธอมองหาจอบซึ่งวางอยู่บนโรงไม้ และเธอก็ตัดสินใจขุดหลุมหนึ่งขึ้นมา สิ่งที่เธอพบทำให้ครูวิต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อเธอพบเศษกระดูกกระจัดกระจายอยู่ วิภาวีร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีด แล้วเธอก็หันหลังกลับพร้อมกับวิ่งหนีออกจากโรงไม้ แต่แล้วเธอก็ชนเข้ากับร่างสูงใหญ่ของใครบางคน วิภาวีล้มลงอย่างไม่เป็นท่า เนื้อตัวของเธอสั่นเทาไปทั่วทั้งหมด เธอเงยหน้าขึ้นมามอง ก็พบว่าเขาคนนั้นไม่ใช่ใคร แต่เป็นร้อยตำรวจตรีคมสัน ผู้หมวดหนุ่มที่ครูวิภาวีรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกพบ คุณครูไม่เป็นอะไรนะครับ ผู้หมวดคมสันรีบประคองครูวิภาวีให้ลุกขึ้น ฝ่ายครูวิภาวีได้แต่ส่ายหน้าแล้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ร้อยตำรวจตรีคมสันฟัง ผู้หมวดคมสันทำหน้าเครียดเขาสั่งให้วิภาวีรออยู่ตรงนั้นแล้วตัวเขาก็เดินเข้าไปในโรงไม้เพื่อเก็บหลักฐานต่างๆไม่นานนักผู้หมวดคมสันก็เดินออกมาพร้อมกับถุงพลาสติกที่บรรจุเศษกระดูกไว้ภายในเขาบอกให้วิภาวีกลับบ้านไปก่อนแล้วเขาจะติดต่อกลับมาอีกครั้ง ในช่วงเย็นของวันนั้นหลังจากที่ลุงสมานและป้าสร้อยกลับมาจากที่นาแล้ว วิภาวีก็ทำตัวตามปกติ เธอพยายามที่จะไม่แสดงอาการตกใจกลัวออกมาโดยพยายามทำตัวให้ปกติมากที่สุด ขณะที่ลุงสมานและป้าสร้อยกำลังนั่งทานข้าวเย็นอยู่ด้วยกัน บรรยากาศของบ้านในวันนั้น ช่างดูตึงเครียดผิดปกติ ทั้งสองคนไม่พูดจากันสักคำ ลุงสมานนั่งนิ่งๆมองออกไปนอกหน้าต่างราวกับกำลังคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ วิภาวีที่แอบสังเกตการอยู่ห่าง รู้สึกว่า เรื่องราวทั้งหมดใกล้จะคลี่คลายลงแล้ว เธอเชื่อมั่นว่าความจริงบางอย่างจะต้องปรากฏออกมา ในไม่ช้า ในวันต่อมาหลังจากเลิกงาน ที่โรงเรียนบ้านกกอกคุณครูวิภาวีก็กลับมาถึงบ้านและพบว่าลุงสมานและป้าสร้อยไม่อยู่บ้าน ประตูรั้วและประตูบ้านปิดสนิท รถมอเตอร์ไซคันเก่าก็หายไป เธอทำใจให้สงบและก็เริ่มทำความสะอาดบ้านตามปกติ ในขณะที่เธอกำลังล้างจานอยู่ในห้องน้ำ ก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางด้านหลัง วิภาวีหันไปมองก็พบชายแปลกหน้าสวมหน้ากากปิดบังใบหน้ายืนถือขวานอยู่ตรงด้านหน้าของเธอ คุณครูวิภาวีตกใจสุดขีดแต่ก็ยังคงพยายามตั้งสติ ทันใดนั้นเองประตูห้องน้ำก็ถูกเปิดออก ร้อยตำรวจตรีคมสันและตำรวจอีกสองนาย กระโดดเข้ามาควบคุมตัวชายคนนั้นไว้ได้ ก่อนที่เขาจะทำร้ายวิภาวีได้สำเร็จ เมื่อดึงหน้ากากออกมาก็พบว่าชายคนดังกล่าวเป็นลุงสมานนั่นเอง วิภาวีรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากเธอรีบวิ่งเข้าไปกอดผู้หมวดคมสันด้วยความขอบคุณ ขอบคุณนะครับหมวดที่มาช่วยหนู วิภาวีกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ร้อยตำรวจตรีคมสันยิ้มให้เธอเบาๆ ไม่เป็นไรครับครูคุณครูปลอดภัยก็ดีแล้ว หลังจากนั้นตำรวจได้คุมตัวลุงสมานไปสอบสวนเพิ่มเติม ที่สถานีตำรวจภูธรกกอก ส่วนป้าสร้อยก็ถูกจับกุมตัวได้ในภายหลัง พบว่าทั้งคู่ร่วมกันวางแผนฆาตกรรมผู้เช่าหลายรายเพื่อชิงทรัพย์สิน รวมทั้งรายล่าสุดที่ชื่อนางอ้อย ลุงสมานและป้าสร้อยยอมรับว่า เธอได้เงินจากนางอ้อยเป็นจำนวนมากถึง ห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นเงินเก็บที่นางอ้อยเก็บไว้กับตัวอยู่ตลอดเวลา จากการสอบสวนของตำรวจ ลุงสมานและป้าสร้อยเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องมาโดยตลอด พวกเขาจะเลือกเหยื่อที่เป็นคนต่างถิ่นและเช่าบ้านอยู่เพียงลำพัง หลังจากที่เหยื่อตายแล้ว พวกเขาก็จะเก็บทรัพย์สิน และนำศพไปฝังในสวนผลไม้หลังบ้านนั่นเอง คดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่สั่นสะเทือนหมู่บ้านกกอกได้ปิดฉากลงด้วยความสำเร็จ วิภาวีรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ช่วยจับกุมคนร้าย และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข เรื่องราวของคุณครูวิภาวี ผู้หมวดคมสัน และชุมชนบ้านกกอกจบลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมรับฟังกันมาโดยตลอด ได้โปรดติดตามเรื่องราวเรื่องต่อไป ขอบคุณครับ